รัชชาพงษ์ต่อมคำเขต <coughs> วันนี้เราให้บุญแก่ นายรัชชาพงษ์ต่อมคำ หรือชื่อเล่นว่าเขตก็คงไม่เล่นเรียกจริงๆนี่แหละนะ เขตเราให้บุญเด้อ ด้วยอานุภาพพุทธธรรมสงฆ์จงบันดาลบุญค่าที่เคยสร้างมาบารมีที่เคยทำให้เป็นของนาย รัชชาพงษ์ต่อมคำ วงเล็บเขต ใช้บุญให้เป็นเด้อ จะมีความปลอดภัย <coughs> เว้นข้อวัดที่ไม่ดี สร้างข้อวัดที่ดีขึ้น เพราะข้อวัดที่ดี มันจะทำให้เราปลอดภัย แต่ถ้ายังไม่ได้ ให้ถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆอย่าลืมเราเคยอธิบายมาเยอะ แต่กว่าจะเข้าใจบางคนเนี่ย10 กว่าปีว่างั้น บางคนยังไม่เข้าใจ ยังระลึกไม่ออกว่าพุทธะที่แท้จริง ถ้าไม่ใช่พระวรกายแล้วจะเป็นใคร ฉะนั้นต้องเข้าใจให้ได้ว่า พุทธะ คืออานุภาพ ไม่ใช่ตัวพระวรกาย ไม่ใช่ พระอธิธาตุ ไม่ใช่ พระบรมสารีริกธาตุ แม้แต่ตัวพระองค์ก็ไม่ใช่แล้วว่างั้นเถอะ ฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุเป็นส่วนธาตุดินที่เรียกว่าอัฐิธาตุ เป็นเพียงอย่างหนึ่งเท่านั้น ฉะนั้น พระองค์บอกไว้ชัดเจน ว่าถ้าใครกล่าวว่า ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม อาการ32ของพระศาสดา คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกม้ามพังผืดปอดไตไส้น้อยใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า หนังเนื้อทั้งหมดนี้ ว่าเป็นพระพุทธเจ้า เป็นคนที่กล่าวตู่พระพุทธเจ้าแล้ว การกล่าวตู่เช่นนี้มีบาปมากไม่ใช่เล่น คำว่าตู่คือให้ร้าย หนีจากความจริง คือพูดหนีจากความเป็นจริง พระพุทธเจ้าเป็นผู้บอกไว้อย่างชัดเจน ฉะนั้นพระธรรมก็ไม่ใช่ธรรมชาติทั้งหมด แต่เราจะอาศัยเรียนเอาพระธรรม ที่นำมาสอน เมื่อเราเข้าใจแต่ละพระสูตร พระธรรมที่สอนแต่ละสูตรมีอานุภาพคุ้มกันภัยแก่พวกเรา ได้เป็นอย่างดี ได้อย่างประเสริฐเลย ส่วนพระสงฆ์ก็คืออานุภาพความเป็นอริยะของพระแต่ละองค์ ไม่ใช่ตัวพระ แต่เราจะถวายสิ่งของก็ถวายให้พระนั่นแหละ แต่ให้ตั้งใจให้พูดว่าถวายแก่พระสงฆ์ อานุภาพสงฆ์ทั้งปวง หรือกลัวว่าจะผิดพลาด ก็พูดว่าถวายแด่อานุภาพสงฆ์อย่างนี้ก็ได้ เพราะบางคนถามมาว่า ถ้าไปพูดว่าพระสงฆ์ ถวายแด่พระสงฆ์มันจะไม่เข้าไป จุดระลึกที่เป็นตัวบุคคลหรือ ถ้ากลัวจะเข้าอย่างนั้น ให้อธิษฐานว่ากล่าวว่า ของทั้งหมดนี้ถวายแด่อานุภาพสงฆ์นะครับ อย่างนี้ก็ได้ เพื่อให้เข้าใจว่าเป็นอานุภาพ ไม่ใช่ตัวบุคคล ชัดเจนกว่าเก่าไหม ถวายของแก่สงฆ์ ถ้าจะเข้าใจว่าเป็นตัวบุคคลอยู่ ให้อธิษฐานทั้งวาจา และระลึกไปเรื่อยๆตามทาง หรือถวายเสร็จแล้วก็ระลึก ว่าที่ถวายไป คือ ให้อานุภาพพระสงฆ์ ให้อานุภาพคือถวายแด่อานุภาพสงฆ์ ไม่ใช่ถวายแด่บุคคล ฉะนั้น อันนี้จะได้ ตรงไปแก่อานุภาพสงฆ์โดยตรง แม้จะอาศัยบุคคลเป็นผู้รับ บุคคลนั้นจะสกปรกโสมมเท่าไหร่แต่ยังถือเพศไว้ได้อยู่ ก็ถือว่าถวายสิ่งของแก่สงฆ์ได้ แล้วพวกเราก็ถือให้ตรง ถ้าไม่มีสงฆ์อยู่ใกล้ก็คิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นอานุภาพอันเป็นเดชานุภาพ อันเป็นอิทธานุภาพ อันเป็นพระมหากรุณานุภาพ อันเป็นเมตตานุภาพคือทุกอย่างมีอานุภาพทั้งหมดเลย ขึ้นชื่อว่าพุทธะ ไม่ได้เป็นตัวคนไม่ได้เป็นหนังเป็นเนื้อ ไม่ได้เป็นรูปปั้นไม่ว่าใครปั้นแล้วจะเสกเท่าไหร่ก็ตาม อานุภาพไม่ต้องเสกมีอยู่ในทุกวัตถุ มีอยู่ในที่ว่างในที่นอกวัตถุมีอยู่แล้วแต่ถ้าใครไปเสกมันจะเป็นภาวะอานุภาพของผู้นั้นที่อัดเข้าไปไว้ แต่เขาจะเรียกเท่าไหร่สั่งเท่าไหร่อานุภาพพุทธะไม่ได้เชื่อฟังใครแบบนั้น ไม่ได้ทำตามที่เขาสั่งอย่างนั้น ไม่มีใครสั่งอานุภาพพุทธะได้ แม้แต่พระองค์เองก็ใช้อานุภาพโดยถูกต้อง ไม่ใช่สั่งให้ไปอัดอยู่กับสิ่งนั้นไม่ใช่สั่งให้ไปอัดอยู่กับสิ่งนี้ได้ แต่พระองค์ ให้ไว้เต็มทั่วไป ไม่มีช่องว่างทั้งในจักรวาล ระหว่างจักรวาล แม้แต่ในโลกันตริยนรกก็มีอานุภาพนี้ หากสัตว์ใดระลึกถึงอยู่ณที่ใด คิดเอาเป็นที่พึ่ง ขอแต่อย่าวาดภาพถึงรูปประพันธ์สันฐาน ของพระวรกาย หรืออย่าวาดภาพถึงเจดีย์ ถึงพระธาตุเจดีย์ตรงโน้นตรงนี้ ถึงวัดเก่าอารามแก่ที่ไหนก็ตาม อย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปคิดถึงรูปถึงเหรียญ ถึงอันที่ปั้นมาหล่อมา มันไกลจากพุทธะมากๆมันคนละเรื่องเลย ฉะนั้นพุทธะคือความรู้ของพระศาสดา พุทธะไม่ใช่สิ่งของที่เป็นสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเนื้อ แม้แต่ชาวทิพย์บางกลุ่ม ก็ระลึกไม่ถึงมองไม่ถึงมองไม่เห็นอานุภาพพุทธะ ตรัสรู้มากี่องค์ต่อกี่องค์ ในบรรดาผู้ที่อยู่ใน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ชาวอรูปพรหมเหล่านั้น และ ชั้นพรหมหลายๆชั้น แม้แต่ในมหาพรหมที่เป็นชั้นที่มีความรู้และความสามารถเยอะก็ตาม ก็ยังระลึกไม่ถึงอานุภาพพุทธะ ถ้าเรียนไม่เข้าใจไประลึกถึงพระวรกายครับ เอาไงลูกจะไปไหน โพธิสัตว์น้อยอ้อนอยากไปไหนก็ไม่รู้ ฉะนั้นอานุภาพพุทธะมันไม่ใช่เทพไม่ใช่พรหมที่จะระลึกถึงได้ง่ายๆต้องเป็นผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนให้เข้าใจ จึงจะระลึกแล้วได้อานุภาพพุทธะดำเนินการในชีวิตจริงๆแม้จะระลึกถึงเพียงชื่อแต่อย่ากำหนดไปในสิ่งใดๆว่าเป็นวัตถุแบบนั้นแบบนี้ ให้ระลึกถึงชื่อก็ได้ชื่ออะไรชื่อพุทธะ พุทธะที่แปลว่าความรู้ พุทธะที่แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราต้องพึ่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพระวรกายพระองค์ แก่ชราเสื่อมโทรม ไม่ใช่ของเบิกบาน อย่าลืม ร่างกายไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่ผู้ตื่นไม่ใช่ผู้เบิกบาน ย่อมหลับย่อมตื่นย่อมนอนย่อมเหนื่อยย่อมล้าย่อมบริโภค ย่อมขับย่อมถ่ายย่อมมีเหงื่อไหลไคลย้อย ย่อมมีของสกปรกไหลวนเวียนและเน่าเหม็นเหมือนกันกับทุกๆคน เหมือนสัตว์ทั่วๆไป ฉะนั้นอย่าระลึกถึงพระวรกายเป็นที่พึ่ง อย่าระลึกเอาพระธาตุเป็นที่พึ่ง อย่าระลึกเอาเหรียญและรูปปั้นทั้งหลายที่ไหนก็ตามแก่เท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเก่งป่านนั้นอยุธยาไม่ล่มหรอก ถ้าแน่นอนป่านนั้นอยู่สุโขทัยก็ยังมีรูปปั้นอยู่เยอะ ไม่แตกสลายหรอก ทำไม ไม่ใช่ความรู้ไง ในสถานที่ประเทศไทยนี้หลายที่ที่มีรูปปั้นใหญ่ๆ แต่ถ้าหากเรารักษาข้อวัดไม่ดี ระลึกถึงไม่ถูกต้อง พวกเราพบความวิบัติเอาเอง ไม่ใช่วิบัติแต่ในโลกนี้ จากโลกนี้ไปต้องไปวิบัติตกทุกข์ได้ยากในแดนทิพย์อีกมากมาย หากมีบุญพอเหลืออยู่ ที่จะพอเป็นไปได้ ก็กลายเป็นได้เกิดเป็นเปรตบนโลกนี้ หรือเป็นอสุรกาย หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเป็นมนุษย์ผู้เกิดมาลำบาก อดอยากพิกลพิการ และเจ็บป่วย รักษาตัวเองก็ไม่ได้ เสียสติสัมปชัญญะ อะไรเยอะแยะมากมาย เอาตัวรอดไม่ได้ในครอบครัว ในตัวเองไม่สามารถดำเนินได้ ถ้าไม่มีการแก้ไขให้ถูกต้องว่าที่พึ่งของเราคือความรู้ของพุทธะ ตามพระธรรมที่สอนไว้ ศึกษาพระธรรมให้ดี แล้วจะเข้าใจ ศึกษาพระธรรมให้ดี จะรู้พระสงฆ์คืออะไร ทำให้ได้ถ้าอยากปลอดภัย ไม่มีใครช่วยได้ ผู้สอนได้แค่สอน ผู้ดึงได้แค่ดึง หากดึงขึ้นวางไว้แล้ว หากเราดิ้นตกลงไปในที่ทรมาน เราก็ทรมานเอง เอา คงจะเข้าใจ เราให้บุญเด้อ นายรัชชาพงษ์ต่อมคำ